เอาละ สวัสดีครับผม NineT พาเที่ยว channel นะคะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาที่ร้านเสริมสวยนะฮะ ร้านนี้นะครับ ฝากร้านกันด้วยนะฮะชื่อร้าน อะไรจ๊ะ
แล้วแต่เรียกค่ะซาลอนยูซาลอนโฮม
โอเค อันนั้นแม่เขาคนสวยแล้วกันตามนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาทำเคสอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้นางแบบนะครับพรีเซนเตอร์นะฮะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่แถวชลบุรีนะคะ แถวบ้านเก่านะครับ ใครอยู่ละแวกนี้ก็มาทำได้นะฮะ ราคาเป็นกันเองครับ ทักมาสอบถามได้นะฮะ
ราคามิตรภาพเลย
ราคามิตรภาพ
แต่กับเพื่อนนี่เต็มเต็ม
เออกับเพื่อนเอาแพงหน่อย
แต่เพื่อนยังดี
นางแบบวันนี้มาทำอะไรครับ
ทำสีแล้วก็ไฮไลท์ค่ะ
อ๋อโอเคทำสีไฮไลท์นะคะโอเค
กับเพื่อนนี่เอาเต็มหน่อย
<laughs> นะ เดี๋ยวรอนะคะตอนนี้กำลังเตรียมนะเตรียม เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอเขาเตรียมของเสร็จก่อนครับ